เป็นตักแล้วอะช่าง รถน้อยๆเด็กๆทำ โจยกขึ้นอีกดิ ยกขึ้นอีกดิ อ่ะแล้วค่อยๆเท พอพอพอนะโจค่อยๆเท โอเค แจ๋ว อันนี้ขับไม่ค่อยเป็นนะครับเมียมันด่าเยอะ ความสูงไม่ต้องพูดถึง สิบล้อสบาย แจ๋ว ลูกไม่หล่อพ่อไม่รวย เมียไม่ทิ้ง
สองกระบอกนะครับ ทุกจุดดามเบิดเด้อครับเด้อ อันนี้เพิ่นบ่ต้องเร่งเครื่องนะครับเด้อนี่ นะครับก็คือยกสบายสบายนะครับ มันมีตัวทวงแล้วบ่เป็นหยังสบายเลยครับ ซ้ำนี่ก็ไหลแล้วครับชิ้นงานเฮาเอ้ย ไอ้สินค้าการเกษตรเฮา เอ้ยนานครับนี่ครับ อ้าวเดี๋ยวยังไม่พอเอาอีกขออีก เอาลงเอาลงขออีกหน่อย สดชื่นไป ไม่จะเอาสองร้อย จะสองร้อยกว่าไง ปาล์มไม่หนักเท่าสองร้อยหรอกอ้าวเอาขึ้นอีก นั่นเหมือนเดิมนะครับ สบายสี่คนนะครับผมเป็นไดพอ <laughs> มันจะยกแล้วนะครับผม นี่ละเขาตักอีหลีกับมาถึงสองร้อยดอก แต่ว่าสี่คนน่ะ
ละ
นะครับผมมาติด
เลยสองร้อยแล้ว
ชุดตักนะครับผมวันนี้เปลี่ยนจากชุดยกมันมาเป็นชุดตักนะครับผม อันนี้ก็เป็น ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับ อยู่ที่ท่าตะเกียบนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมื้อนี้มาติดชุดตักนะครับผมชุดตักสไตล์เครื่องยกมันของเฮานะครับ บ่แม่นสไตล์ คูบูต้านะครับผมเฮาเฮ็ดสไตล์แบบประหยัดนะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นชุดตัก นะครับ สไตล์ของเฮาเลยนะครับ ตัวนี้ นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับแล้วชุดตักเฮา ชุดตักสองกระบอกนะครับ สองกระบอกเดินแป๊บนะครับผมข้างบน เดินแป๊บด้านข้างนะครับ นะครับ มันก็สิเฮ็ดงานยากแน่จักหน่อยเพราะว่ามันติดตั้งนอกสถานที่นะครับ เป็นสองกระบอกนะครับ กระบอกอะสีเหลืองนะครับเด้อสีเหลืองพ่นสีเหลืองให้ นี่แหละ ชุดตักอะพุ่นละครับผม วางอยู่พุ่นนะครับ กะเหมือนเดิมครับมารถหกล้อเฮาคือเก่านะครับ บ้านนี้ยังบุบัดทีนี่พ่อบ้านยังพ่อบ้านนี่ บ้านนี้ยังพ่อ บ้านอันนี้บ้านอะไร บ้านท่ายังก็ อ๋อบ้านทักกลอย <laughs> มันต้องสำเนียงต้องได้นะครับ <laughs> บ้านทักกลอย นี่ครับสำหรับชุดตักก็ต้องสั่งล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับเรียกว่าจะได้นะครับ เพราะว่าค้านยกมันเขาเจ้าสั่งหลายเหลือเกินนะครับ ชุดตักนี่คือ ผมได้รับปากลูกค้าแล้วนะครับ ผมก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นนะครับเด้อนี่ชุดตักสไตล์เครื่องยกมันเรานะครับ นะครับ ความ ความใหญ่ความน้อยก็ตามรถนะครับ ผมตาม ไส้ของรถนะครับ ปากตักกะประมาณเมตรเมตรห้าสิบนะครับผม ความกว้างกับประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบเซนเท่านั้นนะครับ ตักได้หลายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่แนะนำให้ตักหลายดอกรถน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นเอามาตักโยนปาล์มใส่รถหกล้อนะครับ ตัวนี้ นี่แหละบ้านท่ากอยนะครับ อำเภอ ท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เอานะครับ ผมขอจะมาติดตามเบิ่งกันนะครับ จากนะครับเขาติดตั้งนะครับ ยันมา แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ผมชุดนี้เป็นชุดตักนะครับ ผม ไอ้พีแล้ว นะครับสร้างไว้แต่เดือนที่แล้วนะครับ เพราะว่าผมกับผมมีเวลาเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ ผมก็เลยนะครับ ไอ้นี่แหละ เฮ็ดอยู่ประมาณสองมือนะครับก็เสร็จนะครับก็มาติดตั้งให้เพิ่นนะครับ เป็นชุดตักอเนกประสงค์นะครับ นี่แหละก็ แล้วก็ เป็นสองกระบอกคู่นะครับ ตัวหน้าก็เป็นตัวดัน นะครับ ผม อันนี้พวกผมบ่ได้เฮ็ดขาไอ้กรรไกรเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอาแบบง่ายๆไปเลยนะครับ นะครับ กระบอกสำคัญเบิดนะครับเด้อตัวนี้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับ อันนี้ต้องเติมลมอย่างหน่อย <laughs> เพราะว่ามันอ่อนนะครับ เดี๋ยวถอยถอยถอยไปเอาไอ้เวทเรา นะครับ เป็น control สองแกนนะครับ ด้วยกระบอกคู่นะครับสวยๆไปเลยนะครับ ผมตัวนี้ กระบอกเหลืองนะครับ เราที่ เขาสิเน้นกระบอกเหลืองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ชุดตัก นะครับ อันนี้เป็นรุ่นน้อยนะครับเขาก็เฮ็ดให้ได้นะครับ ลูกค้าก็จะไปตักหลายนะครับเด้อเพราะว่าผมนะครับเฮ็ดเฮ็ดตัก นี่ประมาณ เมตรไอ้เมตรเมตรกว่านะครับ ผมตัวนี้นะครับ ชุดตักสองกระบอก นะครับ กะค้ำให้นะครับ ตรงที่มีสติกเกอร์เดี๋ยวค้ำให้ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแล้วก็เสริมเหล็ก ครับมันเป็นยางหนามันอ่อนแน่ครับเพิ่งเฮ็ดเสร็จเด้อครับเด้อตัวนี้ นะครับ เดินแป๊บข้างบนนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาเบิ่งจุดต่างๆนะครับเด้อ นี่นะครับ เดินแป๊บ ข้างบนข้างล่างข้างๆนะครับ ผมแป๊บหนานะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวใส่เวทก่อนพี่น้อง ใส่ตัวทวงนะครับ มันบ่มีตัวทวงบ่ได้ใส่ผาน มันต้องมีตัวทวงหลังพร้อมนะพี่น้องเด้อเพราะว่าชุดตักเฮาเฮาสิบ่มีตัวทวงหลังมาให้นะครับ พี่น้องถ้ามีผานผานเจ็ดหรือว่าผานหก นะครับผู้ใดมีไอ้นะครับ รถไถนะครับคือคงสิมีแทบทุกคนนะครับเฮาใส่ทวงหลังนำนะครับเด้อ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดทวงหลังมาให้พร้อมนะครับนี่คือมันมันบ่ก็บ่ได้น้ำหนักหลายคือยัง ไอ้ชุดตักโดยทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นชุดตักลูกครึ่งนะครับ ชุดตักลูกครึ่ง ผู้ใดที่สั่งห่วงไปพร้อมก็ได้นะครับ หรือว่าผู้ใดปากตักก็ได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ
ส่งแค่สี่ลูกนี่พอได้เลยนะ
ดีแหละเนาะแต่ไปเติมลมไปเติมลมก่อน มันโยกไง นะครับ มันเห็ดใหม่ๆเพิ่นเพิ่นเพิ่นต้องเติมลมพอดีเลยใช่ไหม พอได้เลย นี่ครับ ปากตักเรานะครับ ผม เดี๋ยวให้วัยรุ่นลอง มาเลยมาเลย วันนี้อยู่ท่าตะเกียบนะครับ เอฟ ซี เราสั่งมาเป็นเดือนนะครับ เพราะว่าเขาชุดยกมันเขากับหลายนะครับเด้อ สวยๆนะครับ ผม กะสองแกนนะครับเฮ็ดกันนี่ละแบบธรรมชาติเขานะครับไม่ต้อง เฮ็ดหยังหลายนะครับ เขาก็ใส่ทวงตัวนี้นะครับ เวลาเขาสิยก อันนี้เพิ่นเอามายกปาล์มนะครับเดือนหน้าเราเอามายกปาล์มนะครับ กะเป็นสองกระบอกนะครับ ผมสองกระบอก ตัวนี้เขากะนั่นละ control สายให้ลงไฮดรอลิกนะครับ เดินแป๊บให้นะครับ ผม เดินแป๊บให้นะครับ เสร็จแล้วกะนี่แหละกระบอก กระบอกตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าเป็นของ บี เอ็ม นะครับเด้อ บี เอ็ม สองกระบอกนะครับ ยกสูงนะครับ ผม ตัวหน้านี่ก็เป็นของ ซ้ำกันเลยนะครับ ผมซ้ำกันเลยตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับเขาได้เลยสบายนะครับ ผม นี่ นี่แหละ อุปกรณ์การเกษตรนะครับ ผม หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ชุดชุดกอมันไปพร้อมนะครับเพราะเพราะตัวนี้ เบิดงานตักขี้ไก่หรือว่างานหยังก็แล้วแต่นะครับเฮาก็ถอดออกนะครับเด้อถอดออกแล้วเฮาก็จำสายแล้วหลีกหากัน แล้วเฮาก็เอาชุดยกมันมาใส่แทนนะครับผมชุดยกมันหรือชุด ชุดเกาะมันเฮาได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยนะครับเพราะเพราะว่าผมก็บ่ได้บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดตักนะครับต้องสั่งเป็นเดือนนะครับเจ้าก็สิได้นะครับเด้อชุดตักเฮา นี่ครับตอนนี้ก็มีอยู่นะครับ ชุดตักอยู่ อยู่จังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็สั่งตักเฮามาชุด ชุดหนึ่งนะครับ ผม ก็ เป็น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับผมเพิ่นสั่งเฮามาเฮาก็เฮ็ดสไตล์นี้นะครับรถสีใดเฮ็ดสีนั้นนอกจาก FC หรือว่า พี่น้องเฮาสั่งเป็น เป็นไอ้ สีนู่นสีนั่นสีเขียวสีน้ำเงินจังซี่นะครับผมก็แล้วแต่นะครับแต่พวกเฮาสิเน้น กระบอกสีส้มนะครับสำหรับชุด ไอ้ชุดตักนะครับ ตัวนี้นะครับ อันใด สวยแหละเออ เดินแป๊บข้างบนก็เดินแป๊บด้วยครับเด้อตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคว่ำ คว่ำหงายคว่ำหงายนะครับนี่ คว่ำหงายได้สบายนะครับ มีเบรกพร้อมนะครับ เขามีเบรกพร้อมนะครับสุดแล้วนะครับท่านนี้ ก็พอดีจังหวะยกแลนนะครับ นี่ กับความหงายความหงายได้สบายนะครับ นี่อันนี้ไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะครับพี่น้องเอาเฮ็ดกันแบบใส่กันธรรมชาตินี่แหละ บ่ได้ว่าเฮ็ดราคา คือจังเป็นแสนคือเขาเจ้านะครับ มันก็นี่แหละ อาจสิบ่ได้ ไอ้ คล่องโตหรือว่า แข็งๆคือจังของเขาเจ้าราคาหลักแสนเนาะพี่น้องเนาะ ของเฮามันก็บ่แม่นถึงฮอดแสนนะครับหลักธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละครับ ผม นี่แหละ พอได้อยู่ได้กินกันธรรมดาเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่ เฮาก็เฮ็ดให้กันนะครับแต่ว่าประโยชน์นะครับ ได้แน่นอนตักมันก็ได้ ตักขี้ไก่ ตักหยังอีกอะตักปาล์ม ประเภทงานตักได้นะครับ ตักดินก็ได้ แต่ว่าอย่าไปตักหลายนะครับ <laughs> เพราะว่ามันก็ตามราคานะครับ ผมตักดินก็ได้เมื่อวานตักได้ประมาณจักร้อยสองร้อยโลนะครับ กำลังเติมลมนะครับเด้อ <laughs> โอ้แข็งแล้วเลยล้มบัดที่นี่ ฮะ ก็ยังว่า โอ้เขาทาไว้บัดที่นี่ นะครับ โอ้ยกยกหน้าเดี๋ยวหันนี่โอ้ยก็ว่าอยู่ นี่ครับ สวยๆนะครับ ผมตัวนี้ อันนี้เขาเดินแป๊บนะครับเดินแป๊บโอ้ ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกทางให้ เดินแป๊บข้างบนให้นะครับ ตัวนี้ เดินแป๊บให้นะครับ แป๊บหนานะครับ ผมหนาเติบ จนน้ำมันว่าแตกหมดแล้วครับ ตัวนี้ เดินแป๊บนะครับ ข้างบน เดินแป๊บเป็นตัวนี่แหละเป็นสลุงสลักประกบให้นะครับ ตัวนี้ เดินคู่เป็นกระบอกคู่นะครับ ยกได้หนักอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คือเก่าแหละครับสไตล์เครื่องยกมันเฮาคือเก่าแหละครับ ตัวนี้ มีกับแฝงมีนั่นมีนี่ติดสติกเกอร์สไตล์ของเฮาแหละครับ ตัวนี้เป็นสไตล์ของไผของมันนะครับพี่น้องอย่าว่ากัน อันนี้คือสไตล์ของเฮาแต่ว่า เฮ็ดเป็นสองกระบอกแล้วก็ติดเครื่องยกมันนะครับเอ้ยติด ติดปากปากตักแล้วก็ผู้ใดอยากได้ชุดชุดยกมันก็เสริมกันได้แต่ราคาก็สิบวกเพิ่มไปอีก ส่วนคอตัวนี้เฮาก็ดามนะครับ ดามนะครับ ตัวนี้ ดามให้ปึ๊บ บน แล้วก็ข้างในก็ดามนะครับเด้อ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้ ดามซีหม่องเลยนะครับ <laughs> นี่ครับเบิ่งเอาโลดนะครับ ของเฮาสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็ดามนะครับ นี่ก็เพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วครับ มันก็เฮาก็ล็อกให้ตัวนี้ก็ตัวล็อกนะครับ ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ สวยๆนะครับ control สองแกนนะครับ บ่มีบังตานะครับนี่บ่มีบังตานะครับเดี๋ยวสิยกให้เบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้ก็เฮ็ดสไตล์เครื่องยกมันเฮาคือเก่าหั่นล่ะ นี่
ฝากยกนะครับผม
เฮ็ดกระทัดรัดดีนะครับ นี่แหละ ชุดยกมันแบบ สไตล์บ้านๆเฮานะครับ
โอ้สบายเลย
นี่ โอ้พอนะครับผมรถสิบล้อกับมารถบัดที่นี่ เลยหอรถสิบล้อนะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับไหลบึ้มแล้วนะครับผม พอแล้วพอแล้วมันสุด <laughs> มันเลยรถมันเลยหลังคาแล้วนะ <laughs> สูงมากมาลงมาเบิ่งเองลงมาดูก่อน
โอ้โหสูงเยอะแยะ
สูงมากมากเลยแล้ว <laughs> ยกได้สูงมากนะครับผม
หลังคาเลย
สูงกว่าหลังคาหลังคานั่นโอ้บ่แม่นสูงธรรมดาเลยครับนั่น สูงกว่าหลังคานะครับ ชุดตักสุดหล่อนะครับผมตัวนี้ นี่แหละ วางแนบดินนะครับ สองกระบอกนะครับ ทุกจุดดามเบิดเด้อครับเด้อ
ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะ
อันนี้เพิ่นบ่ต้องเร่งเครื่องนะครับเด้อนี่ นะครับก็คือยกสบายสบายนะครับ มันมีตัวถ่วงแล้วบ่เป็นหยังสบายเลยครับ ซ้ำนี่ก็ไหลแล้วครับชิ้นงานเฮาเอ้ย ไอ้สินค้าการเกษตรเฮา นี่ครับ ดูรีวิวของเรานะครับผมเอาแบบบ้านๆเฮานี่ละ
เดี๋ยว
แจ๋ววะแจ๋ววะ
อย่างนี้ดิ
ถูกใจไหม สูงไหม
พอพออย่างเงี้ย
เมื่อกี้ขอบมันอยู่ตรงไหนดูไม่ใช่ขอบตรงนู้นเหรอนั่น ชายคานู่น
ถึงถึงใช่ค่ะ
ก็ถึงชายคาแหละ ยกดูนะครับเจ้ากระทันรัดนะครับผม นี่นี่ละ โอ้อย่ายกอย่ายกพอเถ่าไปทิ้งเด้อ <laughs> เนี่ยครับ เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกคนนึงเดี๋ยวไปอีกคนนึง พี่เปิดเอาลงก่อนเอาลงไม่ต้องยกรถสูงพอเออ เอาลงมาก่อน ลูกชิ้นไปขึ้นให้หน่อย ลง ดันค่อยๆเออนิ่มๆต้องต้องต้องมือนิ่มๆนะครับ
ขึ้นทำไปได้
ขึ้นได้ขึ้นได้สบายนะครับ นี่ลุงเชียนไปขึ้นให้หน่อย อ่ะพ่อเดี๋ยวค่อยลง อ่ะวางพื้นก่อนแม่ใบรุ่นนะ
คนละร้อยกว่าโลแล้ว
ใช่สองสองร้อยโลแล้วอ้าวดึงขึ้นเออ นะครับมียวบยาบยวบยาบอย่าเททิ้งอ่ะพ่อ อ่ะพ่ออันตรายอันตราย ขึ้นทำไฟได้สบายอ้าวลง อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยร้อยร้อยสามสิบห้า
อ้าวขอหน่อยขอหน่อยลุงเชน ขออีกคนหนึ่งต่อต่อ อืมนะครับขออีกหนึ่งคนนะครับ ต้องแต่ว่าก้อนที่ขึ้นก็ต้องมีเวทข้างหลังนะครับตัวทวงเอาขึ้น ดึงเลยนานครับ
สองร้อยกับห้าโล
เอาเดี๋ยวยังไม่พอเอาอีกขออีก เอาลงเอาลงขออีกหน่อย สดชื่นไป
ดีแล้วสองร้อยพอดีแล้ว
ไม่จะเอาสองร้อย จะสองร้อยกว่าไง ปาล์มไม่หนักเท่าสองร้อยหรอกอ้าวขึ้นอีก
เอาเอาสองร้อยเจ็ดสิบ
นั่นเหมือนเดิมนะครับสบายสี่คนนะครับผมเป็นไดพอ <laughs> มันจะยกแล้วนะครับผม นี่ละเขาตากอีหลีกับมาถึงสองร้อยดอกแต่ว่าสี่คนน่ะ ละเลยสองร้อยแล้ว นี่ เพราะบางคนก็เก็บร้อยโลนะครับ บางคนเท่าไหร่ลุงชินเท่าไหร่ หนักเท่าไหร่ เจ็ดห้าไอ้ต่อเท่าไหร่ สองคนเก็บสองร้อยอ่ะ นะครับมันประหยัดเฮานะครับเด้อ ประหยัดเงินพร้อมนะครับผมตัวนี้ นี่สุดยอดนะครับ เป็นไงพ่อถึกใจปะ นี่มันต้องสั้นเด้ มาเบิ่งงานได้ที่ไหนมาเบิ่งงานได้ที่ไหน มาดูงานได้ที่ไหนนะแถวนี้
บ้าน บ้านปลาหมอ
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 อำเภออย่างเกาะ
ฮะ
อำเภอ
อำเภอตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบ
ครับ ครับ
บ้านท่ากอย
ครับ
บ้านปลาหมอท่ากอย
ครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับมาดูงานได้เลยนะครับผู้ใดนี่แหละสินค้าเขาบ่ต้องห่วงครับบางหันสี่คนขึ้นให้เบิ่งเบิ่งแล้วเด้อครับเด้อ ซ้ำปามนะครับเต็มมอกอกับบ่ถึงซ้ำคนสี่คนนะครับบางหันนี่ โอเคนะครับถึกใจไป
ยอด
ทั้งมาจากเดือนแล้ว <laughs> ให้ถามเจ้าต่อ <laughs> กลัวสิมาได้
ช่างบอกว่าช่างไม่ได้ทำบุ้งกี
เออ
บอกอุ้ยฝีมือช่างต้องทำได้
<laughs> รอเขาทำอีกต่างหาก ทำออกมาแล้วเป็นไงทีนี้
โอ้ ถูกใจมาก
โอ้โหสุดยอดนะครับสีสันเป็นไงสีสัน
โอ้
ที่เลี้ยงเป็นไงแสบตาป่ะสีเหลือง
สีเหลืองเอาได้เลย
เออ เออนะครับผมนั่นละเอาผู้ใดอยากเบิ้งหรือว่าผู้ใดอยากนั่นก็มาเบิ้งในวิดีโอเขาได้นะครับรับรองยกได้หนักๆกระทัดรัดนะครับนี่ตัวนี้กระทัดรัดอีหลีนะครับพอดีเลย ประหยัดแท้ที่สำคัญก็บ่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ้งกีราคาหลักแสนนะครับหรือหลักแพงกว่านี้นะครับของเขาก็ราคา นี่แหละห้าหกหมื่นต้นๆนะครับผมนี่แหละ อืมนะครับก็สูสีกันนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้ชุดยกมันพร้อมก็ได้นะครับ แค่เปลี่ยนครับพออันนี้ถอดถอดไว้แล้วก็เอาเอาคันยกมันใส่ได้เลยนะครับ ยกได้สูงๆนะครับพุ่นละถ่วมหลังคาไว้นะครับ ผมโอเคนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ จะกลับบ้านนะครับ จะไปที่จังหวัดเอียงก็คือร้อยเอ็ดต่อนะครับ หาคันเลยนะครับ ติดเครื่องยกมันหาคันล้วนนะครับ รอบนี้ขอจะเบิ่งนะครับเด้อครับ ผมครับสวัสดีครับ โอ้อย่าลืมผู้ใดที่สั่งต้องสั่ง เป็นเดือนนะครับถึงจะได้ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ